ยุ่นภูษณุ เล่าโมเมนต์สุดฟินแฟนมีตติ้งเดี่ยวครั้งแรก แย้มเตรียมบินแฟนมีตที่พม่า ฮอนแทบแตกสำหรับงานยุน The หนึ่ง Stone Fan Meeting A Thousand Year Love งานมีตติ้งเดี่ยวครั้งแรกของยุ่นภูษณุวงศาวนิชากร งานนี้ วาย Entertainment จัดเต็มให้แฟนคลับโดยเฉพาะบอกเลยว่าฟินกันทั่วหน้า ซึ่งภายในงานยุ่นภูษณุที่มาในธีมแวมไพร์หล่อใสออร่าเปล่งสุดๆ แถมยังโชว์ความสามารถทั้งร้องเล่น เต้นแบบฉ่ำๆความพิเศษมันยังไม่หมดเพียงแค่นี้ยังมีแขกรับเชิญคนพิเศษคู่จิ้นเอะหรือคู่จริง อย่างต้นสรันอนันตเศรษฐกูล มาร่วมโชว์ให้ได้ฟินกับแบบคูณสองอีกด้วย โดยยุ่นภูษณุเปิดใจถึงงานแฟนมีตติ้งครั้งแรกว่า รู้สึกดีใจมากครับ เพราะซ้อมมาหลายวันมาก เตรียมเซอร์ไพรส์ไว้เยอะหลายอย่างมากครับ ก็มีแขกรับเชิญเป็นต้นมาร่วมงานครับ เรื่องเต้นก็มีเยอะครับ แต่ก็ขอลดลงมาถามว่ามี skill เต้นเยอะไหมก็มีครับ แต่ไม่มาก ก็มีไปเรียนเพิ่มครับ และก็มาซ้อมเองเพื่อวันนี้เลยครับ แขกรับเชิญเป็นต้นผมไปงานเขามา เขาก็เลยมาช่วยผมด้านแฟนคลับให้กำลังใจดีใจมากครับ ไม่คิดว่าจะมากันเยอะ ยังมีแฟนคลับที่ยังรักเราขนาดนี้ สัญญาว่าจะทำเต็มที่แน่นอน ส่วนเรื่องแฟนมีตติ้งที่พม่าก็ไม่กังวลเรื่องความปลอดภัยครับ ตอนนี้ไม่มีอะไรน่าห่วง ปลอดภัยแน่นอนน้องต้นก็ไปด้วยก็จัดงานที่ย่างกุ้ง เป็นอุปสรรคที่เข้าใจได้ เราก็เอาที่เขาและเราสะดวก เพราะตอนนี้ก็เริ่มซาแล้วงานมีตติ้งที่นู้นมี หนึ่งพัน ที่นั่งครับ ก็มีร้องเพลงครับ เซอร์ไพรส์แฟนคลับแน่นอนก็งานวันที่หกครับ ผมบินไปตั้งแต่วันที่ห้า